โอ้ย ฮวงข้าวคือมาถิ้มสะถิ้มทรายแท้ ใส่กูซะน้อแมงอันนี้ อื้อ โอ้ยตาย พี่อ้ายเพิ่นไปไสมื้อนี้ คือบ่เห็นมาจักเทื่อ อื้อ
เสนออีหลา ไปอยู่ทางเด้ยว่าออกมานะ จ้างเขาเจ้ามาเกี่ยวเขา สิแล้วเหมือนเดิมตัวนี้ไหม ไปใช้น้ออีนางนี่ ว้าย เช็ดกู ใส่ ใส่ อื้อ จะปูสาดไว้นี่บ่ เดี๋ยว จัดการเสียก่อน สิลมนะ ผสมผสม ไม่ได้กินโดนแล้วหิวแล้ว มึงจะไปไหนเสีย โอ้แตกแล้วน้ำ เราต้องใส่ให้เธอมีอารมณ์ อยู่พุ่นตัวนี้ อีละ
แม่นหยังพี่อ้าย
มากินน้ำเด้อ
น้ำอีหยัง
โอ้ยเอาน้ำมาไว้ให้น้ำเย็นๆนี่
จ้าจ้าเดี๋ยวหนูขึ้นไป
มามามา ไปเฮ็ดหยัง
ไปเบิ่งอันนี้ให้อีพ่อ
เอานี่น้ำ กินนี่ล่ะกิน กินแล้วสิได้สดชื่น เมื่อยๆห่อนๆ
เจ้ามาแต่ไส
โอ้ยก็มาแต่บ้านพุ่นนะเอาน้ำมาให้อีหล่ะ
น้ำมีหยังนี่น้ำโคก
เออน้ำโคกน้ำสากก็กินโลด กินน้ำโคกแล้วเดี๋ยวก็ได้กินน้ำสาก
มันก็เป็นรสจั่งซี้มื้อนี้
อ้าว มันบูดติ ก็คือเก่ามันนี่ล่ะมันคือหยังเดี๋ยวนี้
เอาคือบ่เข้ามานั่งพี่อ้าย ปวดขี้แรงแล้วซั้นบ่
ปวดขี้ตุ้มหนาวขึ้นกากซากแล้วมันอยู่บ่ได้เด้คันหัวนมได้ต้อมเนาะ
โอ้ย เฮ้ย
หัวนมต้อมย่างขาตีบๆนี่ไปบ่ได้เพราะสามก้าวแท้ จวกโลด กิน
พี่อ้าย มานั่งพี้แหมเจ้าไปนั่งหยังหั้น
โอ้กะนั่งเล่นอยู่นี่ล่ะ
มามานั่งพี้
เป็นหยังคือเป็นหุ่นหุ่นห่วยห่วยแท้เด้
เจ้านั่นเอาอิหยังให้ข้อยกินข้อยคือเป็นอยากอยาก
เอา ก็เอาน้ำนี่ล่ะ
น้ำอิหยัง
คนมันอยากมันกินบักเขียบมันก็อยากคือเก่าเดิ
โอ้ยหนาวหนาว
มันสิเหลือหรือมันสิเหลือหรือ
เอา มื้อนี้เจ้าคือใส่สูงยีน
เอา กะว่าสิไปตลาด
โอ้มันถอดยาก
ถอดบ่ยากเด้ล่ะกะ หูดซิบ
โอ้ย ข้อยข้อยอยากแหมพี่อ้าย
อือ อยากก็กินเทกิน
ข้อยอยาก บ่แม่น
อยากอิหยัง
ข้อยอยากอันนั้น อันนั้นแหล้ว
แม่ม
พี่อ้าย เอาเถอะ
โอ้ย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 
ห่วย
อุ้ยไปอีก ยัง ห่วยเสียหยังก็นอนเล่นนี่ละ แม่มึงเอ้ย ไปหยัง
หากูกี่ปู
คุณปู่ทางนี้บ่มีดอกกูนี้ไปไกลๆพ้น เอ้ยมาหา แม่หยังยำนี่
โอ้เจ้านี่เนาะ
แม่งเอ้ยมาขัดจังหวะกูคักเนาะ เว้ย
สิสิบ่มีคนมาแล้วบ่พี่อ้าย เอาใหม่ซะเป็นหยังพี่อ้าย บ่มีคนดอก
เอาของด้วย
โอ้ เกี่ยวเบิดตัวเขาดิไหม
แกส่งแกส่งพี่อ้ายเร็วๆ
เอายันเฮ็ดหยังกันน่ะ
โอ้เอ้า
มาหน้ามาให้คือบีบสิวให้กันสิ
บ่ว่าจะให้อีหลามันนวดขาให้สนอก
โอ้ปวดแข้งปวดขาซะบ่
เออ
โอ้เฮ็ดเกี่ยวเขา
เลยสิแก้ส่ง ออกมันนวดทายานี่นะ
แต่ส่งยังคือหูดซิบแต่หม่องสีเหี่ยวอย่างเดียว
ก็กำลังสิเฮ็ดนี่ละ
เฮ็ดหยัง
แก้ส่งให้เขานวด
โอ้ นวดคือจังอยู่ หมอนวดนี่ติ
อือ
ใส่แขนถอดถอดเสื้อถอดผ้าเปลี่ยนชุดใหม่ติเนาะ
มันเคย
มีหยังควกหยังกันเดี๋ยวนี้กระดอกกระเดี่ย
พวกอยากนวดนี่ละ
ควกหยังกันกระดอกกระเดี่ยโอ้นางเล่นน้ำจักเบิดเมื่อย นางมาฝากหน้าพ่อใหญ่สาพุ่นดิเด้
โอ้
โอ้ยเป็นจังไดเนาะให้หน้าเฮาสิปีนี้เนาะ
เออเออ
ต้องบ่สิแรงก็บ่แรงอะเขาได้หลายบ่ล่ะปีน่ะ
กะนี่ละเบิ่งต่อเฟียงมัน
เป็นอีหยังนี่นะคือหยุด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 
อันบ่เป็นหยังดอกจ้า
กินยาพิษบ่เป็นจังได
บ่ละ ตั้งเป็นทรงนี้มันขาดใบกระท่อม
เตี้ย โอ้เนาะ แม่มาซื้อดอก
บ่
อืม
สิมาแต่ไสก่อน
โอ้หน้าไปสาสิเบิ่งเพิ่นเกี่ยวเขา โอ้ยคันซะบ่เป็นจังได
บ่ปวดแห้งสนอก
บ่ ก็บ่มีหยังดอก ไปก่อนเด้อ
เออ
เออ
เนี่ย
หน้ามันยังมีเพิ่นเกี่ยวมื้อใดก่อนเพิ่นเว้ารถไถนาข่อยไว้ไหม
เดี๋ยว สิว่ามืออื่นมือฮื้อไปนี่บ่
บ่ โอ้มันต้องจองไว้นะเพราะว่าหยัง
อืม
คิวหลายตัวนี้
เออเดี๋ยวสิบอกให้เราให้ดอก
เอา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  เอออย่าลืมเด้อ
เอา
ฉีดแล้วว่าวัคซีน
เสียแล้วก็ยังว่าเนาะ
พากันไปฉีดซะมันสิ เขาทางการเขาเร่งมา
ก็กำลังว่าสิเสียนี่ล่ะ
ติดต่อติดหยังมามันสิยาก
โอ้
เนาะ
เออ
บอกกันซะเด้อ
จ้าจ้า
ป้าป้าคือกัน
เอา
ป้าป้ากับฟ้าฟ้าส่งซ่องเขาเนี่ยเพราะว่าเขาสิรวบรวมแล้วนะ
เออสิไปนำไปเก็บให้ดอกซุ่มเอามาแจกตะกี้
แม่นบ่
แม่น
โอ้ย ห่วยห่วยห่วยเฮ็ดหยังกัน
หมอว่าสิ สันดอก
โอ้ ไปบ่เด้อ
เออไปตอนละกันบ่ตากินข้าวนำกัน
จ้า
ว่าว่ากินรถกินรถ โคกเดียว
โอ้ย
แซ่บเลย น้ำแข็ง พอจะก่อนได้เด้อ
จ้าจ้า
โอ้ย
พอได้อมข้างนะ
โอ้ย โอ้ย
เอาเอา
โอ้ย หัวใจคนเลย
โอ้ยข่อยจนสิเศร้าอยากแล้วล่ะพี่อ้ายข่อยละย้านมันมีคนมา กูสิเอาบ่ได้ก็บ่เอา
กูหลดหลอนไปหมดแล้วล่ะ
บ่มีคนละเปียง โอ้ย เอารถเปียง โอ้ย โอ้ย
มันเป็นอีหยัง ฮะ
ไอ้แม่ข่อยว่า
แม่มึงสิมาอย่างทางนี้
ว่าเห็นกันแล้วไป
เอา ห่วย
โอ้ย
โอ้ย
กูรู้สิเศร้าก่อนดอก หมดก่อนนะ
ข่อยยาข่อยเลยสิเบิดฤทธิ์ เอารอบสุดท้ายลองเบิ่งพี่อ้าย คันมากอะเอากันแม่มันโลด
ที่นี่หิวแห้ง
ไป
แต่แม่มันลงไป
เดิน
โอ้ย
โอ้
นวดแล้วแล้วบ่เนี่ยเห็นกระเป๋าเงินข่อยบ่
โอ้ย โอ้ย
กระเป๋าเงินเสียซะเด็ด
กระเป๋าเงินใส่เอ็ด
ย่างมานี่ละก็มาหาเจ้านี่แม่
บ่นะบ่มีมีกับมันบ่เสียดอกอยู่นี่
โอ้ย มีเงินตั้ง สามพันดอลลาร์บ่เนี่ยน่ะ
ห่วย
บ่เห็นเตี่ย
ไป เจ้าย่างไป
ไม่หยังดึงเสื้อกันหยังก็ดอกกระเดียแท้เสื้อกระเป๋าเงินข่อยไว้ติ
บ่แม่น
บ่ล่ะ
กินดีได้น้ำแข็งบ่เห็นว่าติ
บ่
เออ
โอ้เสียใส่เมื่อก่อนเมื่อก่อน
<coughs> เออกินน้ำซะพุญญวาน โอ้ย นี่ล่ะ
ข่อยเบิดฤทธิ์แล้วพี่อ้าย
หมดอารมณ์
เออเจ้า เบิดไป
สั่งแม่มันเนาะเมื่อรุ่นจังเอา
เออ ข่อยบ่เอาละข่อยเบิดอารมณ์ละข่อยสิเอาบ่ได้ก็บ่ได้เอา มาสิแม่มันนี่
อุ
ข่อยยืมเด้อ้นี่น้ำโคกนี่
ย
ไปแล้ว
อ่อนอ้อยซ้อย ตาย ตาย หมดหวัง